สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแอร์ Hitachi รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2021 กับรุ่น T-Star Inverter หรือรุ่น UH Series ครับ แอร์ Hitachi รุ่น UH Series นะครับมีทั้งหมด 4 ขนาด ได้แก่ขนาด 9,000 BTU 12,000 BTU 18,000 BTU และ 24,000 BTU ครับ และรุ่นที่มารีวิวในวันนี้นะครับเป็นรุ่น 18,000 BTU ซึ่งเหมาะกับห้องที่มีขนาดไม่เกิน 16-22 ตารางเมตรครับ สำหรับการเลือกซื้อแอร์เรื่องของการประหยัดพลังงาน ถือเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญมากที่สุดใช่ไหมครับ แอร์ Hitachi รุ่น UH Series เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ได้รับการรับรองด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาว ซึ่งสูงกว่ารุ่น Standard Inverter ถึง 3 ขั้น นั่นก็คือจะประหยัดกว่ารุ่นเบอร์ 5 ธรรมดามากถึงกว่า 20% ครับ สำหรับรุ่น 18,000 BTU รุ่นนี้นะครับ ค่าไฟจะถูกกว่ารุ่น Standard Inverter กว่าปีละ 2,400 บาท ถึงแม้ว่ารุ่นนี้นะครับจะมีราคาที่สูงกว่า แต่ใช้ไปไม่กี่ปีก็คุ้มแน่นอนครับ นอกจากเด่นเรื่องฟังก์ชันที่หลากหลายแล้วนะครับ Air Hitachi ยังเด่นเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วยแหละครับ เพราะ Air Hitachi รุ่น Inverter ทุกรุ่นนะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อระบบ IoT ผ่านอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งได้ง่ายๆครับ เพียงแค่นี้นะครับก็เปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นสมาร์ทโฮมล้ำๆ ควบคุมการทำงานของแอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณได้ทุกที่ทุกเวลาครับ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน Air Cloud Home จาก Hitachi บนโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS ครับ เพียงแค่นี้นะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อแอร์กับสมาร์ทโฟนของคุณได้ง่ายๆเลยแหละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ อย่างแรกนะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถทำงานแทนรีโมทคอนโทรลได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่มหรือลดอุณหภูมิ รวมถึงนะครับยังสามารถปรับความแรงของพัดลมก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาเคยไหมครับ เวลาที่ออกจากบ้านไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าปิดแอร์หรือยัง หรือว่าใกล้จะถึงบ้านแล้วอากาศร้อนจัด อยากจะเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำก่อนถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านคุณจะได้ enjoy กับอากาศที่เย็นชื่นใจ แอปพลิเคชันนี้นะครับคุณสามารถเปิดปิดแอร์ล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ นอกจากนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้ยังช่วยให้คุณวางแผนประหยัดค่าไฟได้ง่ายๆ เพราะสามารถตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ได้ทั้งแบบรายวันและรายสัปดาห์ครับ ช่วยคุณนะครับสามารถลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นได้อีกหนึ่งทางครับ นอกเหนือจากจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดไฟ และเทคโนโลยี IoT แล้วนะครับ แอร์ Hitachi รุ่นนี้ยังช่วยให้คุณและทุกคนในบ้านได้รับอากาศที่สะอาดและสดชื่นด้วย Anti-Air Pollution System อีกด้วยครับ ซึ่งระบบนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 1. ระบบล้างแผงคอเย็นหรือ Frost Wash 2. ระบบฟอกอากาศ 2 ขั้นตอน ทีนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละส่วนจะมีการทำงานยังไงบ้างครับ ขั้นตอนแรก ระบบล้างทำความสะอาดตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า Frost Wash นั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้แอร์ไปนานๆนะครับ จะมีสิ่งสกปรกต่างๆ จับตัวอยู่ที่แผงคอเย็น ส่งผลให้อากาศที่ผ่านออกมานั้น ไม่สะอาดตามไปด้วย นอกจากนี้นะครับ ยังทำให้เครื่องปรับอากาศไม่สามารถทำความเย็นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ฟังก์ชัน Frost Wash นี้นะครับ จะช่วยล้างฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เกาะตัวอยู่ที่แผงคอเย็น ให้หลุดออกไปจากตัวเครื่องครับ เพียงแค่กดฟังก์ชันนี้นะครับ แอร์จะทำให้แผงคอเย็นเกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งประมาณ 20 นาที เพื่อเกาะจับฝุ่นและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ หลังจากนั้นจะทำให้น้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว เพื่อชะล้างแผงคอเย็นให้สะอาดครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการเป่าให้แห้งสนิทเพื่อลดการเกิดกลิ่นอับอีกด้วยแหละครับ เราอาจเคยได้ยินว่าแอร์หลายยี่ห้อก็บอกว่าตัวเองมีเทคโนโลยีทำความสะอาดตัวเองเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วนะครับแอร์บางยี่ห้อเป็นเพียงแค่การเป่าลมเพื่อให้แผงแห้งเฉยๆหลักๆก็คือจะช่วยแค่ลดกลิ่นอับเท่านั้นครับ แต่เทคโนโลยีทำความสะอาดตัวเองของแอร์ฮิตาชินะครับแตกต่างอย่างชัดเจนครับ เพราะว่าแอร์ฮิตาชิไม่ได้เป่าแห้งเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีการล้างอีกด้วยครับ ระบบล้างแผงคอเย็นของฮิตาชินะครับผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถลดเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง 93% ครับทำให้คุณมั่นใจได้ว่าตัวเครื่องสะอาดปราศจากฝุ่นและสิ่งสกปรกทำให้เครื่องสามารถทำความเย็นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอครับ และยิ่งถ้าเรากดล้างบ่อยๆนะครับก็จะเป็นการยืดระยะเวลานะครับในการให้ช่างมาล้างแอร์จากเดิมนะครับปีละ 2-3 ครั้ง ก็เหลือเพียงแค่ปีละครั้งครับ ส่วนเรื่องค่าไฟไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะการทำงาน Frost Wash แต่ละครั้งจะกินไฟเพียงแค่1บาท50 สตางค์เท่านั้นครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ระบบฟอกอากาศ 2 ขั้นตอน เพื่อมอบอากาศที่สะอาดและสดชื่นให้กับคุณ ด้วยแผ่นกรอง 2 ขั้น โดยแผ่นกรองขั้นแรกนะครับ คือแผ่นกรองสแตนเลส Pre-Filter ที่มีหน้าที่ในการดักจับฝุ่น และมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ถึง 99% ครับ นอกจากประสิทธิภาพในการกรองอย่างสูงแล้วนะครับฮิตาชิถือว่าเป็นแบรนด์เดียวที่ใช้วัสดุคุณภาพสูงอย่างสแตนเลสที่มีความแข็งแรงคงทนมาทำแผ่นกรองครับ โดยแผ่นกรองสแตนเลส Pre-Filter นะครับผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถทนต่อแรงกดได้ถึง 20 กิโลกรัม ต่อให้เราบิดงอแบบนี้นะครับแผ่นกรองก็ไม่เกิดความเสียหายใดๆ หมดปัญหาแผ่นกรองไม่ทน หรือว่าใช้งานไปสักพักแผ่นกรองพัง หรือว่าขาดไปได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถถอดออกมาล้างน้ำทำความสะอาดได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ เพียงแค่เปิดหน้ากากและแกะออกมาแบบนี้ก็สามารถนำไปล้างน้ำได้เลยครับ ต่อให้ถูด้วยฟองน้ำแรงๆนะครับก็ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ แผ่นกรองแบบที่ 2 แผ่นกรอง PM 2.5 เคลือบสารสกัดวาซาบิครับ ด้วยปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั่วประเทศไทยของเรานะครับ จะซื้อแอร์สักเครื่อง นอกจากที่ให้อากาศที่เย็นสบายแล้วนะครับ แอร์จะต้องให้อากาศที่สะอาด และสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ ถือว่าจำเป็นมากๆครับ แผ่นกรองนี้นะครับสามารถกรอง PM 2.5 ได้ถึง 99% ครับ และนอกจากนี้นะครับยังยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา สารก่อภูมิแพ้ และช่วยกรองกลิ่นได้ถึง 82% ครับ นอกจากฟังก์ชันเรื่องความสะอาดแล้วนะครับ แอร์ Hitachi รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความสบายกับฟังก์ชัน Air Sleep Timer หรือฟังก์ชันที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมขณะนอนหลับแบบตั้งเวลาครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่หลับไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าแอร์ที่ตั้งไว้ตอนแรกนั้นเย็นเกินไปจนต้องลุกขึ้นมาปรับให้เบาลงทำให้คุณหลับไม่สนิทครับ หลักการทำงานนะครับ เมื่อคุณเลือกโหมดนี้นะครับ ระบบจะทำการปรับอุณหภูมิอัตโนมัติขึ้น 2 องศา เพื่อให้สอดคล้องกับอุณหภูมิในร่างกายที่ลดลงขณะที่คุณนอนหลับทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะหลับสนิทตลอดคืนครับ ถัดมาเรามาดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างครับ รีโมทที่ให้มามีหน้าจอและปุ่มที่มีขนาดใหญ่ ใช้งานได้ง่าย อยากตั้งค่าอะไรก็กดปุ่มนั้นได้เลยไม่ยุ่งยากครับ เช่น อยากล้างแอร์ก็กด Frost Wash หรืออยากปรับบานสวิงขึ้นลงก็กดบนรีโมทได้เลยครับ และฟังก์ชันไฮไลท์ที่คนไทยน่าจะกดบ่อยนะครับ ต้องโหมดนี้เลยกับโหมดเร่งความเย็นเร็ว หรือ Powerful Mode ครับ กดปุ๊บ รอสักแป๊บก็เย็นปั๊บเลยแหละครับ โหมดนี้นะครับแอร์จะปรับอุณหภูมินะครับลดลงสูงสุดที่ 16 องศาเซลเซียส และปรับความแรงของพัดลมให้สูงสุดครับ ให้คุณเย็นฉ่ำได้ทันทีครับ นอกจากนี้นะครับยังเหมาะกับวันที่อากาศร้อนๆ เพียงแค่ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับบ้านของคุณก็เย็นสดชื่นทันทีเลยแหละครับ พร้อมทั้งยังมี Refresh Mode เพื่อให้อากาศเย็นสดชื่นยิ่งขึ้นไปอีก โดยโหมดนี้นะครับระบบจะควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ให้ปรับอุณหภูมิลดลง 3 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมงโดยอัตโนมัติครับ พร้อมทั้งยังมีการลดความชื้นในอากาศ และส่งลมเย็นสดชื่น เพิ่มความสบายไปอีกแบบครับ นอกจากนี้ยังมี Silent Mode กดตรงนี้นะครับเพื่อให้แอร์ทำงานเงียบเป็นพิเศษ ต่ำสุดเพียง 19 เดซิเบล ไร้เสียงรบกวนเลยแหละครับ สำหรับเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน เป็นสิ่งที่ Hitachi ให้ความสำคัญครับ แอร์ Hitachi ทุกรุ่นนะครับมี Six Protective Shield ที่ออกแบบระบบความปลอดภัย 6 ส่วน ผลิตจากวัสดุที่แข็งแรงและมีคุณภาพสูงครับ ส่วนแรก ฝาครอบแผงวงจร ทั้งตัวในและตัวนอก ผลิตจากโลหะ 100% มีคุณภาพสูง ป้องกันการติดไฟ ส่วนที่ 2 Condensing ผลิตจากวัสดุเคลือบสารป้องกันการผุกร่อน Green Fin ทนทานต่อการผุกร่อน เพิ่มอายุการใช้งานได้นานกว่าแบบธรรมดาถึง 3 เท่าครับ ส่วนที่ 3 แผงระบายความร้อนทำจากทองแดง ทนแรงอัดได้ดี มีโอกาสรั่วน้อยกว่ารุ่นที่ทำจากอลูมิเนียม ที่หลาย ๆ แบรนด์ยังคงมีการใช้กัน เพราะมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าครับ ส่วนที่ 4 ระบบ Safe Surge Protection ทำให้แผงวงจรหรือแผง PCB สามารถทนทานต่อไฟเกินสูงสุดถึง 420 โวลต์ ลดความเสี่ยงในกรณีที่เกิดไฟเกินหรือไฟกระชากครับ ส่วนที่ 5 โครงสร้างคอยทำจากเหล็กคุณภาพดี เคลือบสีป้องกันสนิม มั่นใจได้ว่าจะตากแดดตากฝนอย่างไรก็ไม่ผุพังครับ และส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่ 6 ตัวคอยล์ร้อน ถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานได้ในอุณหภูมิภายนอกที่สูงถึง 46 องศาเซลเซียส สภาพอากาศภายนอกจะร้อนขนาดไหน แอร์รุ่นนี้ก็สามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาครับ สุดท้ายนะครับ Hitachi มีความมั่นใจในคุณภาพและความคงทน จึงกล้ารับประกันชิ้นส่วนต่างๆ อย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น รับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง 10 ปีเต็มครับ รับประกันแผงคอยล์ร้อนและแผงคอยล์เย็นนาน 4 ปี และยังรับประกันนะครับแผงวงจรในกรณีที่เกิดความเสียหายจากจิ้งจก แมลง หรือว่าสัตว์อื่นๆ นาน 1 ปีเต็มครับ แอร์ Hitachi รุ่น 3 Star Inverter หรือรุ่น UH Series ที่ประหยัดไฟสูงสุด ด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาว และมาพร้อมความสะดวกสบายด้วยระบบ IoT ที่สามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้ อีกทั้งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีกรองอากาศประสิทธิภาพสูง ที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้ถึง 99% เรียกได้ว่าแอร์รุ่นนี้ให้ทั้งความเย็นสบาย และให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นในทุกมิติครับ
Hitachi.